สวัสดีครับ โอ้ รถเกี่ยวอะไรเยอะแท้นี่ โอ้นี่นะ บริษัท จำมะฮอน จำมะฮอด โอ้ เขาอยู่นี่เอง อู้ เยอะแท้ละหนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อยู่นี่เขาเป็นอะไรเขาผลิต คูโบต้าบ่หรือว่ายังไง อู้ ช่างกำลังทำงานเลยนี่ อันนี้อุ้มนี่นี่
เดี๋ยวเอาตรงกลางเนี้ย
อู้
เบอร์สี่อ่ะใส่แล้วก็เบอร์หกใส่
เขารื้อออกงี้เลยบ่
ใช่ครับ
อันนี้อันนี้ทำอะไรนี่
อันนี้วางกันสึกฝังเดือนใหม่
วางอะไรนะ
กันสึกฝังเดือน
กันศึก
ใช่
อ๋อแสดงว่าบวชนานแล้วเลยดิ
นั่นแหละ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อบวชแล้วก็กลัวกลัวเขาศึก
กลัวนี้กลัวนี้สึก
อ๋อ
วางกันสึกเลย
ต้องมากันศึกด้วย สนอม ไอ้นี้รุ่นไหนนี่
เอ๊ะเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบกระสอบ
ใช่
จะแปลงบ่
ไม่เอามาบิ้วใหม่ทั้งคัน
เอามาบิ้วใหม่ทั้งคัน
หรือเช็คบิ้วใหม่
โอ้ ทางนู้นอีก
อันนี้จะเป็นเจ็ดสิบอุ้ม
เจ็ดสิบอุ้ม
ใช่อันนั้นบิ้วระบบไม่ได้ไปทำสี
บิ้วระบบแต่ไม่ทำสี
ใช่ หรือเช็คระบบใหม่ทั้งคัน
อืม อันนี้อะไรนี่รุ่นนี้
อันนี้ร้อยห้า
ร้อยห้า
ร้อยห้าเอ็ก
ทำอะไรบ้าง พาไปดูหน่อยดิข้างหน้าน่ะทำอะไรบ้าง
อันนี้ก็จะ เป็นรถบิ้วที่อู่
รถบิวที่อู่
ใช่บิ้วขาย
มีลูกค้ายัง
อันนี้มีลูกค้าแล้วครับ
ลูกค้าจองแล้ว
ใช่ ที่อู่จะทำเป็นตามคิวจอง
อู้ อันนี้นะ ปากเดิม
ใช่ครับ
ปากปากกว้างเท่าเดิมใช่ไหม
ใช่ครับ
สองเมตรเท่าไหร่
สองหกครับ
สองเมตรหกสิบ
ใช่
โอ้ อุ้ย เกี่ยวดันแล้วเหรอ
ใช่เป็นชุดแต่งเกียร์ดันเกียร์ดันนิ้วสปริง คอสปริง
คอสปริงอีก
ใช่ แล้วก็ที่อู่จะเป็น
อุ้ยอันนี้สปริงเลยนี่
เป็นนิ้วสปริงครับ
โอ้
ยกเข้าล้มได้ดี
ยกเข้าล้มด้วย
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ จะเป็นสร้างแป๊บใหม่ ตัดใส่แป๊บใหม่เลยเพราะว่าของเก่า
อืม
มันชอบสึกตรงนี้แล้วจะหักกลาง แล้วก็ตัวนี้จะเป็นใส่ผ่าใส่บูทตันให้จะเป็นตันเลย
โอ
ขอ้งเดิมจะเป็นกวงแล้วมันชอบขาดตรงนี้
ก็ใครใช้คูโบต้านะก็มันก็จะมีจุดเสียจุด ดีนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนใหม่ใช่ไหมเฮ้ยทำไมมันลื่นเนี่ยล่ะ
เซ็ตระบบใหม่
โอ้โห อันนี้เป็นเป็นชุดเกลียวดันแล้ว
ใช่ เป็นสูตรของทางอู่
เป็นสูตรของทางอู
ใช่สร้างขึ้นเอง
ดูทางนี้เต็มบึบเลย สมมติลูกค้าอยากได้ระบบพวกนี้นี่สามารถเอามาทำที่นี่ได้ใช่ไหม
ได้ เห็นอย่างพวกนี้ก็จะเป็นรถลูกค้าเอามาใส่ชุดแต่ง
อันนี้รถลูกค้าเหรอเจ็ดสิบอย่างนี้เอามาใส่ชุดแต่ง
ใช่ ใช่ ใช่
ชุดพวกปากพวกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
จะเป็นพวกขยายปากนู่นอันนู้นจะเป็นขยายปาก
ขยายปากอันนั้นรุ่นไหน
อันนี้เป็นเจ็ดสิบขยายปากปากเดิมจะเท่านี้
ปากปากเดิมเท่าไหร่
ใช่
ความกว้าง
เมตร
เมตร
เมตรสี่ใช่ไหม
เมตรสี่สิบ
เท่าไหร่นะแม่ ไม่เจ็ดสิบเดิมเท่าไหร่นะปาก
ปากเดิมเท่าไหร่
ประมาณเมตรสี่ไง
เมตรสี่ แต่แต่ขยายใหญ่ใช่ไหม
ใช่ขยายเป็นสองเมตรสี่สิบ
อืมเท่าเก้าห้าเลย
ข้อเก้าห้า ใช่
แล้วการเกี่ยวการอะไรคล่องคล่องกว่าเดิมไหมเร็ว
คล่องกว่าเดิมแน่นอนเพราะเป็นเกียร์ดัน
โอ้เป็นเกลียวดันแต่ control ไม่ต้องดันใช่ไหม
ก็ <laughs> สวย
เอาสรุปนี่คือยังไง
ดันทั้งทนโทนดังข้าวเลย
อ๋อ <laughs> ดันใน control ชุดแต่งนี่เป็นแบบไหนแบบ อ่าโหลดเตี้ยอะไรอย่างนี้บ่
ก็มา
ใส่ล้อหลัง
ใช่
ใหญ่กว่าเดิมอย่างนี้บ่
ใช่แล้วก็ยาง
มันคนละเรื่องแล้ว <laughs> ไอ้นั้นชุดแต่งรถกระบะ
อ๋อ
แล้วสมมติถ้า ลูกค้าเนี่ยเขาอยาก จะเอามาทำหรือว่าอยากสอบถามรายละเอียดเนี่ยเขาเข้าไปทางเพจไหนได้
ก็เพจ จำฮ้อนจำป๊อตเจริญยนต์
จะมาฮอน
จำป๊อตเจริญยนต์
จะโอ้ ชมวนี่เฮายากไปหน่อย จำมาฮอน
นู้นก็สติ๊กเกอร์อู่อยู่ตรงนู้น
อ๋ออันนี้คือคือลูกค้าบิ้วใหม่
ใช่
แล้วก็บิ้วให้ลูกค้าทำสีและแต่ลูกค้า
ใช่
ต้องการอยากได้แบบ เอ่อแปลงแค่ชุดปากชุดคอก็ได้
ใช่
หรือว่าอยากบิ้วทำสีใหม่
ใช่
ก็ได้ ช่วงล่าง
ข้างล่างก็ทำใหม่ได้
ช่วงล่างถ้าอยากเปลี่ยนใหม่ก็เช็คระบบ ได้หมดเลยโอ้โห
เช็คระบบพร้อมลงเกี่ยวทำได้หมด
พร้อมเกี่ยวพร้อมดันเลย ครบหมดทุกอย่างเลยอยู่เนี่ย โอ้โหนี่ปาก เกือบสูสีกับรถใหญ่เลยนะ รถใหญ่เท่าไหร่วะสองเมตร เฮ้ย สองเมตรแปดบอกใช่ไหม หรือว่าสามเมตร
มีสามเมตรกับ สองเมตรสาม
สามเมตรกว่าอันนี้ก็เท่าไหร่แล้วนี่
สองเมตรหกครับ
สองเมตรหกแล้วนี่เกือบสูสีกับรถใหญ่แล้วเนี่ย ก็น้ำหนักก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับก็ปานกลางอันนี้อุ้ม อันนี้ก็เช็คทั้งปากแล้วก็ คอ
อันนี้เช็คทั้งระบบเลย
แล้วก็ ทั้งระบบเลยตู้ด้วย
ใช่ใหม่ทั้งคันเลยใช่ อันนี้จะเป็นรถบิวที่ทำสี
อืม ตู้ข้างใน
ใช่
เนี่ย
แกงพวกนี้พวกลูกปืนพวกนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่ให้หมด
เปลี่ยนใหม่หมดเลยบิว
ใช่ ใช่
คือลูกค้า
บิวระบบ
ลูกค้าอยากได้รถมือสองก็สอบถามได้ราคาไม่สูงนะครับเข้ามาสอบถามกันเองดีกว่านะครับที่ อยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับอู่นี้อยู่จังหวัดสุรินทร์ จำมะฮ้อน เรียกยากเสียเหลือเกินนี่ก็อันนี้รถลูกค้าหมดยังหรือว่ายัง
อันนี้ก็รอส่งหมดแล้วครับ
รอส่งหมดแล้ว
ใช่
นึกก็รอส่ง
อันนั้นก็จะเป็นพวกคันนั้นหน้าจะเป็นรอส่ง
รอส่งแล้ว
ก็สามคันที่อยู่ด้านหลัง
แล้วคันนี้คือจะเอามาบิ้วใหม่หรือว่ายังไง
อันนี้ก็เป็นใส่ชุดแต่ง
อ๋อลูกค้ามาใส่ชุดแต่ง
ใช่
โอ้ รอคิวเยอะเลยครับพอดีก็ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงหน้าเกี่ยวเนาะแต่ก็ใครที่มีคูโบต้าอยู่แล้วนะครับก็อยากเอามาบิ้วใหม่นะครับก็ สอบถามกันได้นะครับนี่ครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูเนี่ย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  เบอร์โทรตามนี้เลยครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเอาเด้อ เบอร์โทรตามนี้แหละ นะครับ ช่างป๊อป จำมะฮ้อน นี่ครับเบอร์โทร ก็ลองเข้าไปในเฟซหรือในเพจนะครับแล้วก็สอบถามเบอร์โทรนะครับก็ คันหนึ่งก็แล้วแต่คิวเนาะใช่ไหม
ใช่
แล้วแต่คิว
ก็จะทำตามคิวที่ลูกค้าจอง
นี่ครับทำตามคิวตามที่ลูกค้าเอาเข้ามานี่ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยตัวนี้ก็ น่าจะไม่ต้องเปลี่ยนมั้ง
ตัวนี้ไม่เปลี่ยนแต่ว่าตัวหน้า
ตัวหน้าเริ่มสึก
สึกแล้วก็จะผ่าเปลี่ยนเป็นเลสให้
เปลี่ยนเป็นเลสให้นะครับอยู่อยู่ที่
ใช่
อุปกรณ์เราว่าสึกหรอแค่ไหนอะไรยังไงนะครับทั้งเครื่องทั้ง ทั้งระบบอ่ะพูดง่ายๆคือรถเกี่ยวของคูโบต้าก็ทั้งระบบนะครับแล้วก็นี่ก็ ใครที่ ทำจากที่นี่ไปแล้ว หรือว่า เอามา ทำแล้วเอาไปลองดูแล้วเป็นยังไงนะครับคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับคอมเมนต์ ให้ผมได้รู้หรือว่าให้เพื่อนๆชาวรถเกี่ยวได้ ชมกันนะครับหรือว่าแบบไหนยังไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับนี่ครับ โอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ